ปลาเขาต้องเลือกไงครับ
เลือกตรงที่ไม่มีตาแดง
เลือกตรงตัวที่ไม่มีตาแดง ไหนไอดีเลือกให้ดูซิ ตัวไหนอะ
เอาตัว นี้แล้วกัน
เลือกทีละตัวก็ได้
ดูตรงไหนครับ
นะพี่ก็บอกให้เลือกดู
ใสๆแล้ว
นี่
ดูตรงไหนครับ เปล่า ตาใสๆดีครับเขาเรียก
พี่ก็สอนว่าให้เลือกปลาตัวที่ตาใสๆไหนไอดีเลือกปลาอย่างที่พี่เขาบอกด้วยอ่ะ
นี่ปะ
เลือกให้เลือกสองตัว
เอ้ย ออกไป
โอเค
มาเทียบ
ออกได้ไหมครับ
แทนไม่มีแล้ว
แรงมีออกแล้วออกแล้วเก่งมาก เราใส่แล้วใส่ถุง เอาถุงวางข้างใกล้ๆหน่อย นั่นแหละ เอาสองตัว เอาสองตัวเลยอีกตัวหนึ่ง สองตัวเอาสองตัว เลือกปลาอย่างที่พี่เขาบอกอ่ะลองดู ตาใสทุกตัวเลยนี่ก็ได้นี่ อ่ะเอาเลือกอย่างที่เราอยากเลือกครับอ่ะ เลือกตัวใหญ่หน่อยครับเอาตัวนี้เอาตัวใหญ่ตัวเนื้อแน่นๆอย่างนี้ จะมีเนื้อแน่นๆเนี่ยตาใสๆอาคีบมา เก่งมากใส่ถุงเลย
ไม่อ่อน
เรียบร้อย อ่ะอันนี้มาเก็บครับพี่ แล้วเดินไปหาพี่เข้าไป ให้พี่บอกพี่ครับเอาไส้ออกให้หน่อยครับ
ไม่ด้วย
เดี๋ยวไปให้พี่เรียบร้อยครับก็
พี่เลย
มาติดป้ายราคาเรียบร้อยแล้วครับอดีตอนนี้ก็จะเดินไปหามามีแอนอยู่ไหนไปดูซิ อยู่ไหนอยู่ไหน ไปดูซิไปดูดิ
ตอนนี้รถเสร็จแล้ว
อ้าวมามีแอนหาย อย่าวิ่งระวังล้มด้วย